ไปใส่มานี่เฮ้ยน้องแทน ไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้าบนาจอยโอ้มันเกี่ยวหญ้าไอ้ง่วงอุ้ยเนาะ คักเนาะคักเนาะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องแทนเด้อพี่น้องคลิปนี้จะลงก่อนหวยออกประมาณ6 วันนะคะ น้าจอยฝันว่ามีครูเฒ่าเอา ควายมาให้กับสร้างมาให้นะคะ เพิ่นตี94 99 94 994นะคะน้องแท่นบอกห้างเดี๋ยวเพิ่นไปซื้อสารกับปู่พญานาค30นะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลี ถามน้าจอยก่อน แทน แทนครับอุ้ยไปจับปิงปองน้ำปูขาวย่ายก็ซื้อน้ำอันเล็กน้ำปูพญานาคลืมเลย มันหยังอยู่ในไหมแม่
เขียนตำปาด
อ๋อ น้าจอย น้าจอยเจ้าถือบ่
เออบ่ได้ซื้อเลขจักบาทเลยงวดนี้
คนละอย่างน้ำตะเนียงนอนโรงพยาบาล ออกโรงพยาบาลเกือบเที่ยงเขาไม่ได้ซื้อเลข ซื้ออยู่ซื้อตัวอื่นตัวนี้ลืมเลย คักหายเนาะ แม่กองโชคดีอยู่บ่ เอาแล้วไปเอางัวเอาหญ้ามาแตาใส่นี่หลายแท้
หน้าไม่ใช่หลุนกูนะ
บักไก่หนึง
หลานข่อยนอนน้ำที่ดิน
เฮ้ ย สุดยอดอีหลีพี่น้องพระเอกแม่พระเอกน้อยแม่ หวัดดี FC หน่อย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
FC โอนเงินมาให้ค่าขนมน้องแท่นอยู่ดี
สวัสดีครับ
แต่ว่ายายบ่ทันให้ยายให้รอได้หลายๆบาทแล้วยายจะมามอบเด้อลูกเด้อขอเวลา 3-4 วันนะคะโอ้ยคนรอแม่สู ให้ FC โชคดีน้ำอีกเด้อลูกเด้อ
ครับ
เวลาไปสู้ศาลกับปู่พญานาคอีกเด้อลูกเด้อ
ครับ
คนนี่หยังคือมาเป็นจังใดเอา
เนาะได้หางเดียวเอาโลด
มื้อนั้นมาจังใดก็น่าจ่อยจังผ่านปู่พญานาคเอาเว้ากับไม้กันน่ะปล่อยปล่อยปล่อยเพิ่นปล่อยเลย
อัน มือวันศีลมันบ่ก่อน
แม่นแม่นแม่น
บัดนี้เลยขี่ผ่านมาเลยว่าแม่อยากเบิ่งงูใหญ่
จ้า
พาเข้าไปนี่แม่ อันได้สามแม่เพิ่นว่าสามเพิ่นว่า30เพิ่นว่าจั่งสี่แม่ เพิ่นว่า30
พิษตะวันออก03เนาะ
แม่น
งวดนั้น79ก็ตรงๆเนาะปู่พญานาคไปปาดคนได้ยินจะว่าสิซื้อ94แล้วเลขว่าลูกแก้ว30ซื้อบ่สิซื้อไว้อยู่ก็ว่าน่าจอยสิถือว่าเกิน20เด้อว่า
แม่น
อย่าว่าแต่เจ้าเถาข่อยบ่ได้ซื้อข่อยยากน้ำมัน
บ่ได้ซื้อก็กันยาก
เพิ่นนั่นเดินเรื่องออกโรงพยาบาลแหม ซื้อว่าสิออกเกือบเที่ยงบ่ได้ซื้อเลย ก็เป็นคักแท้หึ เฮ้ย
ลูกข่อยนอนน้ำมันห้องมัน
FC ใจเย็นๆนะคะผู้ใดอยากทำบุญกับน้าจอยอยากซอยค่าขนมค่าน้ำค่าไฟน้องแท่นนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ บางคนเพิ่นก็โอนมาแล้ว แต่ว่านนทิยาจะมอบประมาณอีก 3-4 มื้อให้น้องแท่นไปซื้อสารกระปูขาว หรือกระปูพญานาคก่อนเพราะว่า ล่อมอบที่เดียวนะคะให้มาพร้อมๆกันนะคะ
ผู้ใดลองดีลองเส้น
ตอนนี้ก็ได้บ่หลายท่านนะคะ ได้บ่กี่บาทให้ได้หลายๆก้อนนะคะ จะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ดีใจกับ FC บ่
ดีใจครับ
อุ้ย จะเพิ่นเว้าจังได๋น่ะจอยเพิ่นอยากเว้าเลยบ่น่ะจอย
แม่น ยุ่งไว้อยู่หน้าผากมันก็เป็นแนวจัง
ยุ่งหลายคัก มื้อนั้นฝันแม่ฝันว่าไปเกี่ยวเขา
นั่น
แฟนเจ้าไปปล่อยน้ำลงข่อยได้เว้าฟังบ่ปล่อยน้ำลงหน้าข่อยเกี่ยวบ่ทันแล้วข่อยซูนว่าซั่นผู้หนึงเกี่ยวเขาผู้หนึงปล่อยน้ำลงแม่ปลาเต็มอยู่ป่าอยู่คู่แท้แม่
เออ อันเล่ยากมื้อเคลื่อนก่อนสิแจ้งฝันก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนี่บ่ได้ซื้อจักบาท ฝันว่าควายงัวอีโบดนี่เสีย
จ้า
ไปเอาไปกินน้ำบ่คักงัวเสียบัดนี้เลยไปนำหางัวอยู่บ้านป้าโอเว้าให้แม่ฟังอยู่นี่ล่ะ อันบัดนี้ก็เลยไปพ้ออันอีหยังเขาเฮ็ดอันอยู่กลางน้ำน่ะ ศาลอยู่กลางน้ำน่ะ บัดนี้มันมีเลขสามตัวนั่นไปเบิ่งเขาว่า
จ้า
มันมีเลข27มันมีเลข49มันมีเลข89มื้อเช้าว่าสิไปซื้อบัดนี้มันก็เลยเที่ยง
เอาคือบ่โทรหาน่ะ คือบ่โทรให้น่ะตั้งกล้อง <laughs> อยู่โรงพยาบาลนู่น มาฮอดบ้านกับแปะเที่ยงคือบ่โทรหาด่วนๆ
เว้ากันนี่นี่ละฝันอันไปอันแกแล้วมันอยู่นี่มาอันบ่ก็มาเว้ากันอยู่นี่ประมาณ
บางซั่นเขาบนเขาล่างเนาะ
บัดนี้ก็เลยว่าเอ้ามีข่อยลืมซื้อเลขป๋องเท่าใดแล้ว เที่ยงแล้วโอ้ยแสดงว่าเขาเจ้าเศร้าขายแล้วเลยวางสิล่ะไปเอาละมันเหมือนแต่มา
ได้บ่ได้ซื้อบ่ได้จอย
แล้วบ่ได้ซื้อเลย
สรุปว่าน้าจอยบ่ได้ซื้อจักบาทเลยทั้งของน้องแท่นทั้งของกับของฟัน
แม่นบ่ได้ซื้อเลยพอไปเฮ็ดเวียกอย่างเดียวมื้อนี้
ฝันว่าผู้เฒ่าเอาสร้างกับควายมาให้แม่เนาะจูงสร้างจูงควายมาให้มาผูกใส่กันเนาะเฮาบ่พากันตี94ออก98
บัดนี้ก็เลยอันเมื่อคืนก็เลยขออันก็เลยขอเพิ่นนั่นล่ะ
ขอว่าจังได
อันก็เลยขอกบสามขาอยู่เฮียนนั่นล่ะ
อ่า
ได้ว่าขอให้ข่อยฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยเด้อได้วางสิขอกบสามขา
เอากบสามขามาแต่ไสนะจอย
ฮะอันของไอ้ป๋องกบสามขาตัวบักไงซั่นสิ
เอามาแล้วบ่ได้กินเอาเพิ่นมาเลี้ยงมันบ่
บ่มันเป็นกบอัน กบเขาเจ้าไปเฮ็ดอิหยังมาแม่กบอันจะไปเฮ็ดจากอัน
กบนี่มีชีวิตบ่
บ่มันเป็น
รูปปั้น
รูปปั้นตัวจังซี่ละกบเป่าซับเขาเอิ้นกบเป่าซับ
โอ้ เอาซองเบิ่งบ่มีเลขบ่
ก็เลยไปยัดเงินใบลอยสอดไว้ในปากเพิ่นก็เลยมาให้ข่อยฝันเลยเด้อฝันเอาเป็นโตเลขเลยเด้อเลยวาจั่งซี่ล่ะบัดนี้ก็เลยฝันว่างัวเสียไปนำหางัวไปนำหางัวหอดปันปะโอบัดนี้มันเลยมีสารอยู่กลางน้ำนั่นไปเบิ่งเลยเลขนั่นว่าซั่นเลยไปเบิ่งโอ้ยบ่ได้ซื้อซ้ำโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายคัก
ที่ว่ามีสามคู่นั่นบ่
แม่นมีสามคู่นั่น
มีหยังแน่ก่อ
มี27มี49มี89
แต่เสียดายแท้นะจอย ขอมันอีกเด้องวดสิมานี่
ก็เลยไปสอดเงินใบลอยไว้ในปากแล้วนั่นแหละ
เพิ่นคือสิว่าเนาะหายแล้วก็บ่เอาคือสิว่าเนาะขอเฮ็ดหยังขอแล้วบ่ได้ซื้อ
ปกติอ้ายกับน้องสิไปสอดเงินไว้ในปากกบตัวนั้น
เอาเว้าอยู่นี่กบสามขาเอามาแตะโดนแล้วบ่น่ะ
มันมีตะโดนแล้วมันมีเฮียนตะโดนแล้ว
บ่
มันเป็นเขาเอิ้นกบเฝ้าทรัพย์
กบเนี่ยเป็นเหรียญ
มึงเด้อมึงดูมึงดูมึงดู <laughs> โอ้ขอละมาโอกับอันพระเอกหน่อยแน่นอน
บักหลาคือจังห่าวเลย
น้องแทนให้ FC โชคดีน้ำอีกนะเด้อลูกเด้อ อาจอยคันน้องแทนบอกสิบอกอีบ่
บอกอีกค่ะ
นะคะน้องแทนบอกนะจอยยืนยันแล้วว่าสิบอกอีกคือเก่าบ่แพงมันบ่
แม่นบ่แพง
ให้คือเก่ามันบ่
ให้เก่า
อย่าฝ่าเบื่อหน่าเอฟอย่าฝ่าเบี้ยหน่าแอดมินเด้อย่านว่านนทิยามาหยังดูแท้ โอ้ยเนาะนะคะ
ลูกข่อยแม่จัง
เนาะแม่เนาะ
เห็นพอแต่ว่าถือเลขไหม
คือเพิ่นรู้เรื่องนี่มันบ่จอยพอเลขออกนี่ยิ้มอันหาวแล้วมันบ่
แม่แล้วว่าแม่เลยไปเปิดเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ อัน เลขออกแล้ว503โอ้ยเลขน้องแท่นเขาเลยวางดีล่ะ แม่เลขเขามันว่ารวยรวย
เอามันคือรู้เรื่องเนาะ
มันว่ารวยรวย
มึงดู บ่มื้อนั้นนั่นไปจับปิงปองนะเนาะบ่ได้บอกเนาะเพิ่นแล่นลงเพิ่นไปจับเองเนาะ แปลกเนาะ นั่นน่ะจอยยับออกจากเพิ่นเสียงเพิ่นเข้ากล้องปล่อยเพิ่นไปหันน่ะจอย บ่ทันได้พอ8 นาทีอยู่ อันแพ้จะมาพ่อกันขยันแท้พี่น้องแม่มดูไปเกี่ยวหยางนะ
แม่ก็
นะคะ เลขน้องแท่นเขา30ให้30ออก03นะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าจอยนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ อยากลอยอยากซอยค่าน้ำค่าไฟค่ากับเขาวน้าจอยนะคะน้าจอยเพิ่นก็ บ่ได้เฮ็ดงานนะคะเลี้ยงลูกเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวปูงัวหญ้า แฟนเพิ่นเฮ็ดงานคนเดียวนะคะ น้องแท่นก็ เป็นเด็กน้อยมีเส้น สื่อสารกับปู่ขาวแน่กับปู่พญานาคแน่นะคะ น้าจอยก็ยืนยันว่าถ้าน้องแท่นบอกจะให้อีกคือเก่ามันบ่
ค่ะ
อืม
เมื่อนั้นว่าอยากไปเบิ่งงูสันเด้
งูอยู่ไส
อันที่ผ่านวัดไปนี่แม่จอดเบิ่งงูใหญ่ก่อน
อ๋อเพิ่นบ่ได้เอิ้นพญานาคเพิ่นเอิ้นแต่งูใหญ่
แม่นงูใหญ่จอดเบิ่งงูใหญ่ก่อน ค่าเดียวมันว่าแป๊บนึงมันว่าแป๊บนึง
แปลกเนาะ
มันว่าแป๊บนึง
แบบเดียวกันคืองวด79เล่นบ่น่ะ
แม่นบ่แบบงวดเดียวกันคือ79เลย แต่ว่าเราก็ว่ามีแต่ว่า30แล้วก็ยางอันจากหนาพญานาคมาหอด อันหางเพิ่นบัดนี้ก็วนกลับไปหาตัวที่สอง
จ้า
กลับไปหาตัวที่สองแล้ว ก็ไปไหว้เพิ่นก็ว่าสวัสดีครับก็วางสิ เนี่ย30ดิมันว่า
เจ้าบ่ต้องพาลูกเขาไปหาปู่ขาวก็ได้ได้ยุ่งหลาย มันยุ่งหลายอันตรายอยู่อันน้ำปูพญานาคอยู่ข้างนอกก็ดีคือกันเนาะคันสิแม่นปานนี้ เพิ่นกับภูมิเดียวกันแหละเนาะป้าดสุดยอดอีหลี สิได้อยู่ได้กินย้อนลูกอีหลีติหื้อน่ะจอยเจ้านี่ <laughs> บ่ต้องไปหารับจ้างชั่วโมงนะคันสิแม่นปานนี้
บ่ได้ไปดอกไปเกี่ยวแต่หญ้าล่ะ
เออ
เกี่ยวแต่หญ้าให้งัว
ค้าขายเนาะ คลิปนี้เอาลง ก้อนหวยออก6 มื้อเนาะที่เฮาสัมภาษณ์อยู่นี่เนาะตั้งแต่ต้องงวดนั้นเลขแม่เจ้าเนาะ
แม่น แม่น
เลขแม่ลักบัดนี้ก็จังมาเลขเจ้าฝันกับลูกบอกหางเดียว แต่ว่ามื้อที่ข่อยไปไหว้ปู่ขาวนั่นเพิ่นไปจับปิงปองเนาะที่ว่า259เนาะ
แม่น แม่น
อันนั้นบ่เข้ามาเข้าคลิปที่คลิปแรกของน้องแท่น
มาเข้าคลิปแรก
น้องแท่นคลิปแรก30ขอบคุณ FC เด้อค่ะ FC ที่ผู้ใดโอนมาแล้วนะคะ ก็จะรอบมอบพร้อมกันนะคะบ่เกิน 3-4 มื้อมอบแน่นอนนะคะ เพื่อน้าจอยเพิ่นฝันหรือน้องแท่นไปสื่อสารกับปู่พญานาคอีกนะคะ เป็นตัวใดน้าจอยก็สิให้คือเก่าหั่นบ่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพิ่นก็ยืนยันแล้วเพิ่นบ่แพงเพิ่นให้คือเก่านะคะน้าจอยก็เป็นคนดีมีน้ำใจ FC ทั้งสองเฮาก็มีน้ำใจคือกันนะคะ ถูกน้อยถูกหลายก็แบ่งน้ำใจแบ่งค่ากับข้าวให้น้าจอยนะคะก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หอก
กบตัวนี้น่ะ
แม่
เอาไปทำพิธีมาแล้ว
แม่น
คันอยากฝันอยากให้ฝันอยากให้เพิ่นเขาฝันได้เลขนี่เอาเงินเขาใส่ปากเพิ่นเอา
น้องแทน ลูกก็ไปซับตะบักคอโคบไว้
ตัวใหญ่เป็นตาขั้นเขียวว่านั่นติ
ตัวซ้ำพี่แหละ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมซะ